สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัช รัชโลทรนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำใหม่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นวิวทิวทัศน์นะครับ จุดชมวิวนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณสันเขื่อนครับ ฝั่งโน้นก็มีภูเขานะครับ รายล้อมด้วยภูเขาครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับ ตอนนี้ทางเข้าสันเขื่อนปิดอยู่นะครับ รถไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะเดินไปชมวิวนะครับ ถ่ายรูปเช็คอินได้ณจุดนั้นนะครับ จะเขียนว่า อ่างเก็บน้ำนะครับ คลองหลวงรัชโลทรนะครับ เป็นโครงการของในหลวงนะครับ ครับเมื่อมองไปยังด้านบนนะครับ จะมียอดเขาอยู่นะครับ ซึ่งจุดบนยอดเขานี้นะครับ จะเป็นยอดเขานางนมนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นไปเยี่ยมชม จุดชมวิวแลนด์มาร์คสำคัญ แล้วก็กราบนมัสการกราบไหว้รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ของด้านบนยอดเขาวัดเขานางนมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามมาดูนะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อากาศนะครับ ฝนตกมาใหม่ๆนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จุดนี้ก็จะมีป้ายนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ ป้ายเขียนว่าอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เดินไปยังสันเขื่อนนะครับ บรรยากาศก็ เย็นสดชื่นเลยนะครับ เมื่อมองไปด้านบนนะครับ ก็จะเขียน ป้ายใหญ่มากเลยครับ มองเห็นแต่ไกลเลยครับ ถ้าเราไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่น่าจะมองชัดมากเลยครับ อ่าตอนนี้ก็เดินได้เลยนะครับ เขาห้ามรถยนต์เข้านะครับ นี่ครับ ไกลสุดลูกหูลูกตานู่นเลยครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำนะครับ ยังไม่ล้นสปริงเวย์นะครับ ยังไม่มีน้ำออกจากสันเขื่อนนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะมองเห็นป้ายชัดเจนนะครับ มองเห็นแต่ไกลเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในตรงบริเวณสันเขื่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาแล้วนะครับ ครับสังเกตว่าด้านขวานะครับ จะมีร้านคาเฟ่กาแฟนะครับ แล้วก็จุดนั่งชิคๆเช็คอินนะครับ อยู่ด้านขวานี้นะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ บนยอดเขานะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนะครับ มีป้ายชัดเจนครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ส่วนภูเขานะครับ เต็มเลยครับ มีฝนตกด้วยครับฝั่งโน้นครับ รายล้อมไปด้วยภูเขาครับ แล้วก็มี อ่างเก็บน้ำนะครับ ก็มีน้ำพอสมควรนะครับ ช่วงฤดูหน้าฝนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบนสันเขื่อนนะครับ ก็เส้นทางไกลเลยครับ แต่รถเข้าไม่ได้ครับ น่าจะเดินได้เพียงเบื้องต้นแค่นี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูโดยรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ